สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องป้าแต้ story นะคะ วันนี้ค่ะป้าแต้จะพาเพื่อนๆค่ะ มารู้จักต้นไม้ตระกูลคล้ากันบ้างนะคะ รู้จักบอนสีกันมาก็เยอะแล้วนะคะ เรามารู้จักต้นคล้ามงคลกันบ้างนะคะ คล้ามงคลต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าคล้าริบบิ้นแดงนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ เป็นไม้ตระกูลคล้านะคะ แล้วมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคล้าเรียกเงินเข้าบ้านนะคะเพื่อนๆลักษณะใบของเขานะคะ ลักษณะใบของคล้าริบบิ้นนี่นะคะ ก็จะเป็น ใบเดี่ยวนะคะ มีลักษณะเป็นใบเป็นคลื่นนะคะ เป็นคลื่นเป็นหยักอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ใบจะเรียวแหลมนะคะ เป็นคลื่นเป็นหยักนะคะ ขอบใบเป็นหยักนะคะ ลักษณะหลังใบของคล้าริบบิ้นนะคะ หลังใบเขาจะออกเป็นสีม่วงแดงนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ สีม่วงแดงนะคะ นี่ค่ะ นะคะ คล้าริบบิ้นแดงนี่นะคะ เป็นคล้านำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ถิ่นกำเนิดเขาจะอยู่ประเทศบราซิลนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคลค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ เป็น คล้า มงคลนะคะ เรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะ แล้วก็ เขาเชื่อกันว่านะคะ ถ้าบ้านไหนปลูกแล้วออกดอกนะคะ นี่นะคะป้าแต้ของป้าแต้ออกดอกแล้วนะคะ ซึ่งตอนที่ป้าแต้ซื้อมานะคะ ตอนนั้นยังไม่มีดอกเลยนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าถ้าบ้านไหนปลูกไว้แล้วออกดอกนะคะ ถ้าบ้านนั้นค้าขายนะคะ ก็จะค้าขายดีนะคะ เงินทองจะไหลเข้าบ้านนะคะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ การค้าขายก็จะ เจริญรุ่งเรืองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ เป็นความเชื่อนะคะ ที่เขาพูดกันมานะคะเพื่อนๆสำหรับคล้าริบบิ้นนี้นะคะ เป็น ไม้ที่ จะไม่ชอบแดดจัดนะคะ จะชอบแสงแดดรำไรนะคะ ถ้าโดนแดดจัดมากๆนะคะ ขอบใบเขาก็จะเหลืองนะคะ เนี่ยอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้โดนแดดช่วงเช้านะคะ แล้วก็คล้าริบบิ้นแดงนี้นะคะ ลำต้นของเขานะคะ ก็จะออกเป็นสีแดงม่วงนะคะ หรือว่าม่วงแดงเหมือนหลังใบของเขาเลยอะค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ลักษณะลำต้นก็จะเป็นขนๆนะคะนี่ เป็นขนๆนะคะ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูนะคะ นี่นะคะ เป็นขนๆนะคะ แต่เมื่อเราสัมผัสแล้วก็อ่อนนุ่มนะคะ ไม่ระคายเคืองเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆนะคะ การใช้ดินปลูกนะคะสำหรับ คล้าริบบิ้นแดงนี่นะคะ ก็จะชอบดินร่วนปูนทรายนะคะ ดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็จะชอบน้ำนะคะสำหรับคล้าริบบิ้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรดน้ำเขาทุกวันนะคะ หรือไม่ก็เช้าเย็นได้ค่ะ นะคะ สำหรับคล้าริบบิ้นนี้นะคะ สามารถโตเต็มที่ได้ก็ประมาณสัก30 เซน นะคะถึง40 เซนได้นะคะสำหรับคล้าริบบิ้นนะคะ ความสูงของเขานะคะ เป็นไม้ที่ มีความเด่น นะคะในความเด่นของใบของเขานะคะ ถ้าเราปลูกเป็นพุ่มเป็นกอนะคะจะแลดูสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะอยากแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ซื้อมาปลูกประดับบ้านไว้นะคะแล้วก็เพื่อความเป็น มงคลนะคะ กับ ชีวิตของเรานะคะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นคล้าเรียกเงินเข้าบ้านนะคะ เป็นคล้ามงคลนั่นเองค่ะเพื่อนๆปลูกไว้ประดับหน้าบ้านนะคะสวยงามดีค่ะ นะคะ เนี่ยของป้าแต้ออกดอกแล้วนะคะ ซึ่งป้าแต้ก็เพิ่งเห็นว่าเขาออกดอกนะคะก็เลยได้ นำเข้ามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ นานๆจะเห็นดอกของคล้าริบบิ้นนะคะเพื่อนๆสำหรับการขยายพันธุ์นะคะ การขยายพันธุ์ของคล้าริบบิ้นนี้นะคะ ใต้ลำต้นเขาก็จะเป็นเง่านะคะ จะขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดก็ได้นะคะหรือจะใช้เง่าของเขานะคะ หรือไม่ก็แยก หน่อได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ สวยงามค่ะสำหรับคล้าริบบิ้นนี้นะคะ ลักษณะของเขาก็ โดดเด่นในใบของเขานะคะ เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ให้เขาเกิดใบที่เป็นคลื่นเป็นหยักนะคะ ก็เลยมีชื่อว่าคล้าริบบิ้นแดงนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าแต้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักคล้าริบบิ้นแดงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ คงได้ความรู้นะคะและประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ช่วยให้กำลังใจป้าแต้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องป้าแต้ story นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแต้นะคะ ได้ทำคลิปที่ดีแล้วก็มีสาระมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ